วิธีเดินทางมายัง Body and Mind สหคลินิก คลินิกตั้งอยู่ที่อาคาร เดอะ ยูนิคอร์น พญาไท ติด BTS พญาไท โดยสามารถเดินทางมาได้ สาม วิธี วิธีที่ หนึ่ง เดินทางด้วย BTS ลง BTS สถานีพญาไท ใช้ทางออกที่ หนึ่ง หรือเดินมาตามป้ายอาคาร เดอะ ยูนิคอร์น เดินผ่านทางเชื่อมเข้าสู่อาคารได้เลย วิธีที่ สอง รถส่วนตัว เดินทางโดยใช้ถนนพญาไท มุ่งหน้าไปอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ ทางเข้าตึกจะอยู่ใต้ BTS พญาไท สามารถจอดรถภายในอาคารได้ วิธีที่ สาม หากมีคนรับส่ง สามารถใช้พื้นที่ Drop-off บริเวณหน้าตึก เมื่อเข้าสู่อาคาร เดอะ ยูนิคอร์น พญาไท ให้เดินมาที่ทางขึ้นลิฟต์บริเวณออฟฟิศโลโซน ชั้น G หรือชั้น หนึ่ง ก็ได้ ใช้ คิว อาร์ Code ที่คลินิกส่งให้ สแกนเข้ามายังทางเข้าลิฟต์ และสแกนบริเวณหน้าลิฟต์ กดเลือกชั้น แปด หน้าจอจะระบุลิฟต์ที่จะมารับเรา เมื่อขึ้นมายังชั้น แปด ให้เลี้ยวซ้าย จะพบกับ Body and Mind สหคลินิก แล้วพบกันนะคะ